ชมแป๊บหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวทนายตั้มเดี๋ยวก่อนคือ
ผมไม่ดูอยู่แล้ว
คุณมาเพื่อ
พี่อัดนะทำเพื่อน้องแตงโมผมชื่นชมนะทำมา สามสี่ เดือนแล้ว
อันนี้พูดจริงใช่ไหมไม่ได้แซะไม่ได้อะไรนะ
ไม่ไม่ได้แซะเลยครับคือผมก็อยากให้ความเป็นธรรมกับน้องแตงโมบอกตรงๆเลยนะนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าที่พี่อัดพูดไลฟ์สดมาตลอดเนี่ยว่ามีคลิปกรีดขาเนี่ยนะผมยกฟ้องให้ทุกคดีเลยผมไม่เอาเรื่องเอาราวแล้วต่อไปเนี้ยเพราะว่าผมเห็นพี่อัดเนี่ยโดนมาหลายคดีแล้วผมก็เลยแบบว่าเออถ้าเกิดพี่อัดทำเพื่อสังคมขนาดเนี้ยผมก็ไม่ควรที่จะแบบว่าต้องไปมีคดีขึ้นลงขึ้นศาลกันอย่างนี้เรามาจับมือทำเพื่อสังคมกันดีกว่า
ไม่คือขอโทษนะที่พูดไปที่คุณไม่ได้แกล้งไม่ได้ไปแซะไม่ได้จะทำอะไรให้แบบมัน
อันนี้อันนี้ผมพูดต่อหน้าสื่อเลยนะครับถ้าเกิดว่าพี่อัดมีคลิปจริงนะครับผมจะถอนฟ้องเนี่ยสิบ ยี่สิบคดีผมถอนให้หมดเลย
ไม่แบบนี้คุณไปอย่างนี้มีการท้าทายเปล่า
ไม่ได้ท้าทายครับคือผมก็อยากจะให้เรื่องน้องแตงโมเนี่ยให้มันจบนะครับว่าคือยังไงกันแน่นะครับอย่างที่บอกกับทุกคนเนี่ยพี่อัดเมื่อกี้ผมได้ยินพี่อัดพูดอยู่ว่าพี่อัดจะโดนมาหลายคดีแล้วแล้วเดี๋ยวถ้าไปเปิดคลิปนี้อีกเนี่ย
อืม
นะเดี๋ยวจะโดนคดีอีกผมยอมติดคุกแทนเลยเอาคลิปมาเนี่ยเดี๋ยวผมเปิดให้นะครับรับรองสองวันจบเลยแล้วถ้าตำรวจไม่ดำเนินคดีนะครับไม่ดำเนินคดีคนบนเรือในข้อหาฆาตกรรมถ้าเกิดมีคลิปกรีดขานะครับ
อืม
ผมจะดำเนินคดีผู้บัญชาการภาคหนึ่งเลยนะพลตำรวจโทผมก็ไม่กลัว
ถ้าพี่ตั้มน่ะอยากช่วยผมจริงๆไปบอกแม่จิ๋มว่าอย่าถอนดิให้ผมมีโอกาสไต่
แล้ว เออเนี่ยเนี่ยผมก็อยากเอาฝาก
ได้ไหม
ไม่
บอกแม่เลยแล้วกัน
เอางี้โทรโทรหาแม่เลยดีไหม
อ่ะเดี๋ยวนะ
อ่ะโทรเลย
อ่ะโทรหาแม่อ่ะ
เออโทรเลยโทรเลย
เออโทรเลยว่าว่าจะจะ
อ่ะโทรหาแม่ทนายตั้ม
อย่าถอนดิ
ถอนนะ เออ
ทนายตั้มพูดได้ไหมว่าเออแบบ
เออ
เขาเขาจะรักผมไหมเนี่ยเขาเกลียดผมจะตาย
อย่าถอน
ว่าอย่าถอนว่าอย่าถอนถูกไหม
ไม่ไม่
เออ
อย่าให้เขาถอนดิ
อืม
ให้ผมได้มี
ว่าอย่าให้แม่ถอน
เออเออเออ
โอกาสนำหลักฐานทั้งหมดเข้า
แล้ว
ถ้าเกิดไม่ให้
สู่ศาล
ถ้าเกิดว่าแล้วถ้าเกิดว่าแม่เกิดถอนมาแล้วพี่จะเอาคลิปเนี่ยไปใช้ประโยชน์ยังไงกับคดีน้องแตงโม
แม่ถอน
ก็ใช้อะไรไม่ได้แล้วไง
แม่นะ
อ่ะ
พี่ต้องเข้าใจอย่างหนึ่งพี่ต้องเข้าใจผมด้วย
ไอ้ไอ้ที่บอกว่าคลิปที่พี่อัดมีหลักฐานเด็ดเนี่ยนะตอนที่พี่อัดไปยื่นที่
อ่ะ
dsi เนี่ยพี่ได้ส่งคลิปนี้ไปให้กับทางอธิบดี dsi ไหมครับ
อันไหน
ไอ้คลิปกรีดขาเนี่ยครับได้ส่งไปให้ทาง dsi ไหม
เราไม่ให้เพราะว่าอะไรไหม
อ้าว
เดี๋ยวพี่ฟังผมก่อนผมมีเหตุผลอย่างนี้เขาไม่อยากรับคดีผมอยู่แล้วพี่ฟังผมนะข้อที่หนึ่งเขาสอบบริษัทเกี่ยวกับ
ครับ
จี พี เอส
ยังไม่รับนะ
อืม
พอถึงหลักฐานสำคัญเขาตัดทิ้งเลยเขาสอบหมอธวัชชัยพอถึงสำคัญเขาตัดทิ้งเลย
อ่า
นะเขาสอบผมพอถึงสำคัญเขาตัดทิ้ง
แต่ถ้าพี่เอาคลิปนี้ไป dsi นะผมว่าเขารับคดีแน่นอนเป็นคดีฆาตกรรม
ผมเขาให้ผมยืนยันเลยว่าใครเป็นคนฆ่าพี่ตั้มก็ต้องรู้ว่าน้องแตงโมเนี่ยนิติวิทยาศาสตร์คืออะไรจมน้ำเสียชีวิต
ครับ
ถูกไหม
ครับ
ดังนั้นเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยมันมีคนสองคนอยู่ตรงจุดที่เกิดเหตุ
อืม อืมอืม
ถูกไหมครับผมพูดตรงนะถ้าพี่อยากดูผมให้ดูดูได้ผมไม่ได้หวง
สรุปว่าเดี๋ยววันนี้พี่ให้ผมดูคลิปนะ
ให้ดูให้ดูภาพภาพไม่ต้องดูคลิปเอาภาพก่อนภาพที่ผมแคปมา
อ้าว
อืม
อ่า
อ๋อถ้าเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวผมหน่อยเป็นคราบภาพที่แบบคนบนเรือหลังจากที่เขาไปตามหาน้องแตงโมที่มีคราบไอ้สีแดงๆอยู่ที่พื้นประเทศนั้นผมเคยเจอในทวิตเตอร์แล้ว
ให้พี่ดู ไม่ใช่คืออย่างนี้เป็นภาพที่ไม่เคยเห็นภาพของคนที่มีมือเปื้อนเลือดเอางี้ว่า
ผู้ชายคนหนึ่ง
คือภาพที่พี่ให้นัตตี้ดูไหมนัตตี้ข่าวสดนะครับ
อ่า
นัตตี้บอกผมแล้วว่ามันดูไม่ได้ออกเป็นฆาตกรรมคือผมโทรไปถามแล้วที่วันนั้นพี่อ้างเขี้ยวไทยรัฐกับนัตตี้ผมโทรไปถามทั้งสองคนแล้ว
แต่ผมไม่ได้ให้วิดีโอเขาดูไง
นั่นแหละ
แต่ผมให้ดูภาพนิ่ง
วีโอเนี่ยนะครับคุณหนุ่มมันจะพลิกคดีได้เลยถ้าพี่อัดไม่ไว้ใจผมนะพี่อัดเอาคลิปให้คุณหนุ่มดูถ้าเกิดถอนฟ้องมาสิ่งที่พี่อัดทำมาสี่เดือนเนี่ย
จบเลย หายหมดเลย
มันจะสูญเปล่าหมายถึงว่าคลิปก็ไม่ได้ใช้ในศาลด้วย
เปล่าเลย ไม่ไม่ได้ใช้เลย
แล้วคลิปนี้ก็จะอยู่กับพี่อัดคนเดียวไปตลอดชีวิตนะครับถ้าอย่างนั้นน่ะพี่อัดเอาคลิปให้คุณหนุ่ม
ใช่
หรือให้ใครที่พี่อัดไว้ใจแล้วเอามานำเสนอสื่อเลยผมว่าจบ
สารภาพบนเรือครับ มีจริงเหรอครับ
อันไหนครับ
มีจริงมีมีจริงพูดเลยได้ไหมครับว่าใครครับ
คนที่สารภาพบนเรือมีจริงเหรอปอถามอ่ะ
มีสิครับ
เอ้าถ้ามีทำไมพูดไม่ได้อะครับ
อ้าว แล้วผมจะพูดได้ไงอ่ะ
ที่ที่เอาถ้าอย่างนี้คุณก็พูดกล่าวไปเรื่อยๆอ่ะแล้วไม่มีข้อเท็จจริงคนทั้งประเทศก็ติดตามมาประมาณสามสี่เดือน
อ้าว ก็คุณคุณกับผมอยู่ในกระบวนการของศาล
สุดท้ายไม่มีข้อเท็จจริงอะไรสักข้อเลยอ่ะ
คุณกับผมอยู่ในกระบวนการของศาลอยู่
ช่วยบอกหน่อยสิครับ
นะ นะครับ
อะไรครับ
พูดมั่วเอาว่า
ตอนนี้คุณ คุณเอาเอาคุณคุณพูดไม่ว่าคุณต้องพูดสิครับ
เอาว่ากันในกระบวนการของศาลน่ะ เอา
คนรอดูอยู่ทั้งประเทศนะครับ
ผมจะว่าคุณจะมาบังคับผมทำไม
ไม่คุณเดี๋ยวก่อนนะคุณคุณคุณปออยากให้เขาพูดว่าอะไรนะ
เออ
ก็บอกว่าคนที่บอกว่าสารภาพมีจริงไหม
ผมยืนยันว่ามี เออ
เอ้าแล้วมีแล้วใคร
ในห้าคนบนเรือพี่
อะไร
ทำไมพูดไม่ได้อ่ะ
หมายถึงห้าคนบนเรือที่สารภาพใช่ไหม
ใจเขาให้เขาให้มา
เดี๋ยวนะ
อ่าหมายถึงห้า
แซน
มี
หมายถึงห้าคนบนเรือหรือเปล่า
แซนโทรเข้ามาอีกแล้วเดี๋ยว
เอ้า
เออ
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวผมผม
ไม่ขอผมก่อนครับขอผมก่อนครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ปอปอพี่ขอสามสายกับแซนด้วยนะเดี๋ยวแป๊บนะ
ขอผมก่อนครับ ได้
เดี๋ยวมีอีกแล้วโอ้คงครบคนห้าคน
เออ เอามาครบคนเลย
แซนตอนนี้ปออยู่ในสายด้วยนะครับ
อ่ะแฟนแฟนอย่าพึ่งนะพี่แฟนขอพี่ปออีกนิดนึงครับขอคำตอบหน่อยครับว่ามีจริงหรือเปล่าครับห้าคนบนเรือหรือเปล่าครับช่วยตอบหน่อยครับคุณคุณคุณแต่งเรื่องชี้นำครับตอบไหมครับ
โอเค
เนี่ยผมจะแต่งเรื่องชี้นำยังไงครับ
อ้าวแล้วตอบไหมครับตอบสิครับ
คุณอย่ามากล่าวหาพี่อัดนะ
เออ คุณเอางี้ดีกว่า
คุณพูดเสร็จแล้วคุณไม่มีข้อมูลนะครับ
ไม่มียังไงครับผมมีแล้วกัน
อ้าวก็ไม่ไม่มีก็พูดสิครับ
เราจะไม่ต้องผมต้องพูดแหละพี่หนุ่มอ่ะพี่ตั้มมาถามนี่ต้องพูดไหม
อ้าวคนทั้งประเทศรอดูดูอยู่อย่างนี้ถ้าคุณไม่มีคุณพูดไม่ได้หมายความว่าอะไรครับ
รอเปิดที่ศาล
เอาเอางี้ได้ไหมปอ
หมายความว่าอะไรครับ
ปอแซน
พรุ่งนี้คุณมาเองเลยพรุ่งนี้คุณมาออกรายการเลย
ยังไงพี่
เออ
ไม่ไม่ต้องไม่ต้องทำไมคุณไม่ได้เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจนะ
อ้าว
ทำไมผมต้องไปดีเบตกับคุณแต่ตอนนี้คุณกล่าวหาคนอื่นคุณแต่งเรื่องให้คนอื่นฟังแต่คุณไม่สามารถพูดอะไรออกมาได้คำถามที่สองแล้วกันครับถ้าคำถามแรกตอบไม่ได้หลักฐานที่บอกว่ามีคนน่ะ
โอเค เอ่อ ปอเดี๋ยวเดี๋ยวทนายตั้ม
กรีดอ่ะมีจริงหรือเปล่าครับ
พี่พี่อัดผมเดี๋ยวปอแตนพี่โถผมผมกราบขอขอร้องนะผม
สื่อสายหรือไงครับ
เอ่อเดี๋ยวพี่โทรกลับไปก็ได้พี่ขอสามทีพี่โทรกลับไปทั้งแซนทั้งปอ
ไม่ไม่แต่คุณคุณอัจฉริยะต้องอยู่ตอบนะครับ
เอ้า
อยู่อ่ะอยู่เขาอยู่อ่ะ
ทำไมผมไม่อยู่อ่ะ
อ่ะอยู่อยู่อยู่
ผมจะหนีทำไมอ่ะ
โอเคโอเคของผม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 ขอแค่นี้พอครับ
อ่ะอยู่ อ่ะ อ่ะโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวสามนาทีพี่โทรกลับไปนะแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งโทรกลับไปแซนแป๊บหนึ่ง
ขอบคุณครับ
คุณหนุ่มผมขอสรุปนิดนึง
โอเค
ไอ้พวกไอ้ปอพวกคนบนเรือเนี่ยนะมันไม่เห็นลงศพไม่หลั่งน้ำตาเดี๋ยววันหนึ่งพี่อัจฉริยะเอาคลิปออกมานะพวกนี้จะเงิบ
อ่ะโอเคเดี๋ยวทนายตั้มแป๊บหนึ่ง
นะ
ก็พี่อาจยืนยันว่าไปเปิดที่ศาลนี่เปิดที่ศาล
ทนายตั้มเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ผมผมขอแป๊บหนึ่ง
ยังจะมีหน้าโทรมาอีก
อ่ะโอเคเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
เออเปิดที่ศาลเลย
สุดท้ายทนายตั้มทนายตั้มก่อน
บ้าหรือเปล่า
ไม่เอาเปิดที่ศาลนะพี่อัด
ผมต้องจบผมต้องปิดรายการตรงนี้ก่อนนะทนายตั้มผมอยากให้ทนายตั้มคุยกับประชาชนที่เขามองแฟนคลับพี่อัดหน่อยว่าการที่คุณคุณนายตั้มเข้ามาเนี่ยแล้วเหมือนกับขอโทษนะไม่ได้รับเชิญเข้ามาเขาบอกเป็นการ
ผมไม่เกี่ยวนะ
ผมเสือกเหรอ
ไม่พี่หนุ่ม
ไม่เขาบอกว่าเป็นการเสียมารยาท
ผมไม่เกี่ยวนะ
เออเออ
อยากจะบอกอะไรบอกเขาหน่อยไหมเอา
ผมมาแค่ว่าถอนไม่ถอนนะ
จริงจริงๆแล้วผมมาช่องสามบ่อยอยู่แล้วนะครับเพราะวันวันนี้เนี่ยพอดีผมเนี่ยอยู่ฝั่งตรงข้ามแล้วพอดีพี่อัดก็พูดว่าเนี่ยเขาชนะคดีผมเป็นส่วนมากแต่คือผมจะแค่มาบอกว่าจริงๆไม่จริงนะครับเขาฟ้องผมมาห้าคดีนี่ยกฟ้อง
อ่า
เอาโอเค
หมดทุกคดีเลยนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอแป๊บนึงเดี๋ยวไปคุย
พี่ก็เลยเอา
ไลน์อันเนี้ยส่งให้กับพี่อัดดูว่าพี่อัดกระติกส่งมาแล้วบอกว่าจ๊อบอ่ะอยากเข้าสาย พี่อัดก็ได้นี่ไม่เป็นไรพี่ถึงได้พิมพ์กลับไปบอกว่าส่งเบอร์มาปรากฏว่ายังไม่ยอมส่งมาสุดท้ายจ๊อบโทรเข้ามาเอง พี่ก็เลยรับพี่อัดก็ให้รับพี่ก็รับ พี่ถามว่าแล้วทำไมพี่อัดถึงบอกว่าพี่เอาคนไปยำ สาบานได้เลยว่า ไม่จริงเลยคือไม่ได้เตรียมอะไรกับทนายตั้มเลยคือเรื่องของเรื่องอ่ะวันนี้พี่ได้มีการพิมพ์ชี้แจงไปแล้วก็คือเรื่องของเรื่องคือว่าตอนเช้าทนายตั้มแกโทรมาแกบอกวันนี้คุณอัจฉริยะมาออกใช่ไหมบอกพี่อัดมาออกใช่ไหมบอกใช่พี่ก็ถามว่าทำไมเพราะอะไรแกถามทำไมเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาอยากเซอร์ไพรส์เขาอยากมาช่วยพี่อัด พี่คิดในใจว่าขอโทษนะคือแบบมึงจะมาแกล้งอะไรกูแต่เช้าวะอะไรอย่างเงี้ยคือพี่ว่าเออพี่พี่พี่ไม่ว่างเดี๋ยวค่อยคุยกันแล้วกันนะก็วางหูไปเสร็จปุ๊บประมาณสักเที่ยงครึ่งเขาก็ส่งไลน์มาบอกเออเนี่ยทำอะไรอยู่พี่ก็บอกเออพี่กำลังอ่านข่าวนู่นนี่นั่น จนกระทั่งพี่ก็ถามบอกว่าอ่ะตกลงไงคุณจะมาเซอร์ไพรส์จริงเหรอแกล้งอำไป ปรากฏว่า มาจริง คือพอมาจริงพี่ก็ตกใจอ่ะเพราะว่าน้องคือน้องที่น้องที่อยู่ข้างล่างเขาบอกว่าเนี่ยพี่อัดเอ้ยมาบอกว่าพี่ทนายตั้มมานะแต่พี่นั่งอยู่กับพี่อัดในรายการพี่ก็เลยเอ่อเอาโทรศัพท์ที่ที่ทางฝั่งทนายตั้มคุยอ่ะ ส่งให้ ส่งให้ทางฝั่งของพี่อัดดูเนี่ยพี่ก็เปิดเลยแบบพี่ก็ยืนยันนะว่าว่า เออ เนี่ย เนี่ยพี่ก็ส่งเนี่ยพี่ก็ส่งไปอย่างเงี้ยเนี่ย มันจะดูแปลกๆไหมอย่าเลยคุณมันจะดูแปลกๆไหมไปออกรายการด้วยนะหาวิธีช่วยแตงโมผมอยู่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยตอนเที่ยงสามสิบหกเที่ยงสี่สิบมันจะดูแปลกๆไหมอย่าเลยคุณ พี่ก็บอกอย่าเข้ามาเลย บอกอย่ามาเลยพี่พี่ก็บอกแบบนี้นะ แต่เขามา พี่ก็ไม่รู้ทำยังไงพอมาเสร็จอ่ะพี่ก็ต้องแก้ไขปัญหาสถานการณ์เฉพาะหน้า พี่ก็ถามพี่อัดในรายการเลยว่า โอเคไหมเนี่ยตั้มมาเนี่ยจะให้เข้าไหมก็บอกได้แต่เขาโอเคก็ได้ได้มีเป็นไรอกเข้ามาได้แต่ว่าเขาไม่ให้ดูคลิปนะ พี่ถึงให้ตั้มมาถ้าเกิดพี่อัดบอกว่าไม่ได้ผมขอคุยพี่ก็ไม่ให้ตั้มเข้าคือด้วยมารยาทพี่ไม่ให้เข้าอยู่แล้ว นี่คือเรื่องของตั้ม แต่พี่ก็งงว่าพี่อัดบอกว่าเหมือนแบบ พี่เตรียมกันมาถ้าเตรียมอ่ะพี่จะไม่มีการบอกพี่อัดเลยแล้วตั้มส่งมาตอนไหนพี่ให้ดูหมดพี่อัดรู้ทุกอย่างในรายการหมดรู้ทั้งหมดว่ารายการมันกำลังเกิดอะไรขึ้นบ้างกำลังรันอะไรยังไงอยู่บ้าง หรือแม้กระทั่งสามคนบนเรือก็คือจ๊อบเอ่อแซนแล้วก็ปอโทรเข้ามาเนี่ยครั้งแรกเลยกระติกส่งไลน์มาหาพี่ก่อน เออกระติกส่งไลน์มาเดี๋ยวพี่พี่โชว์ให้ดูแล้วกันเออ กระติกเนี่ย ส่งไลน์มาตอนนั้นนะอยู่ในรายการ อ่าเดี๋ยวนะกระติกส่งไลน์มาตอน เที่ยงห้าสิบเจ็ด อ่า เนี่ยนะฮะอ่ะเนี่ย เนี่ย อ่ะแต่พี่ขออนุญาตปิดเบอร์นี้ไหมเนี่ย จ๊อบอยากโฟนอินค่ะพี่หนุ่ม เคเอาเบอร์มาคือคือพอจ๊อบอยากโฟนอินพี่หนุ่มเนี่ยนะฮะไอ้ช่วงที่หายไปเนี่ยสองนาทีเนี่ยพี่อ่ะนั่งอยู่ข้างหน้าพี่อัดพี่ก็เลยเอา ไลน์อันเนี้ยส่งให้กับพี่อัดดูว่าพี่อัดกระติกส่งมาแล้วบอกว่าจ๊อบอ่ะอยากเข้าสาย พี่อัดก็ได้นี่ไม่เป็นไรพี่ถึงได้พิมพ์กลับไปบอกว่าส่งเบอร์มาปรากฏว่ายังไม่ยอมส่งมาสุดท้ายจ๊อบโทรเข้ามาเอง พี่ก็เลยรับพี่อัดก็ให้รับพี่ก็รับ พี่ถามว่าแล้วทำไมพี่อัดถึงบอกว่าพี่เอาคนไปยำ คือคือ คือพี่เองอ่ะเป็นคนถือเรื่องนี้อยู่แล้วเพราะว่าถ้าเกิดว่าทางฝั่งพี่อัดเขาไม่ยินยอมอย่างเงี้ยว่าจะให้เข้าสายอ่ะพี่ก็ไม่เอา พี่ถามทุกครั้งพี่โอเคไหมพี่เอาไหมพี่ตกลงเปล่าถ้าพี่ไม่เอาไม่เอาหรือครั้งที่แล้วอย่างเงี้ย พี่อัดมานั่งแล้วทางฝั่งของสสเต้อยากจะขอเข้าสายพี่อัดบอกไม่เอาพี่ก็ไม่เอาเข้านะ หรือบางแจ็คอยากเข้าสายพี่อัดบอกไม่เอาพี่ก็ไม่เอาเข้านะ เพราะว่าพี่ก็พี่ก็ให้เกียรติพี่อัดอ่ะอันนี้ก็เหมือนกันพอพี่อัดอนุญาตพี่ถึงเอาเข้า แต่ถึงเวลาพี่อัดเองแบบมาบอกว่าพี่เหมือนแบบเอาคนไปยำอย่างเงี้ยพี่ พี่ก็รู้สึกรู้สึกไม่ดีนะพี่รู้สึกพี่เสียใจนะเพราะว่า โดยบริบทแล้วพี่ให้พี่อัดรู้ทุกอย่าง อืมส่วนไอ้เรื่องที่แบบเขาจะมีการพูดอะไรกันยังไงเนี่ยมันอีกเรื่องหนึ่ง ส่วนไอ้เรื่องกรณีของ ถ้ามาถามเรื่องของไอ้คลิปเรื่องของอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นสิทธิ์ของพี่อัดเขาไงเขาจะเปิดหรือไม่เปิดมันสิทธิ์ของเขาเพราะคลิปมันอยู่ในมือเขาถูกไหมฮะในเมื่อพี่อัดบอกว่าโอเคเปิดไปเนี่ยเดี๋ยวจะมีปัญหาไอ้ห้าคนบนเรือเนี่ยมันจะมาเล่นงานเขา คือพี่เองอ่ะรู้จักพี่อัดมาเป็นสิบปีนะไม่ใช่รู้จักแค่ปีสองปีหรือห้าปีนะสิบกว่าปีถามพี่อัดได้สิบกว่าปีเนี่ยพี่อัดเคยฟ้องผม เออฟ้องผมฟ้องหมวยผมก็ไม่เคยว่าพี่อัด ผมเข้าใจพี่อัดทุกอย่าง พี่อัดไปไลฟ์ว่าผมแบบเออได้ได้งงได้เงินจากคนบนเรือผมก็ไม่เคยว่าพี่อัด ผมก็ยกมือไหว้เคารพพี่อัดเสมอ สุดท้ายผมก็เอาพี่อัดมาออกรายการทั้งทั้งที่ถ้าเกิดมีการฟ้องร้องผมก็คงไม่เอามาผมให้เกียรติพี่อัดอยู่ตลอดเวลา คนอาจจะไม่เข้าใจหรือไม่รู้ความสัมพันธ์ของผมกับพี่อัดด้วยซ้ำไปแต่จริงๆผมบอกเลยว่า ผมสนิทกันมากผมกับพี่อัดแล้วก็ผมกับทนายตั้ม หลายคนบอกเอ้ยผมสนิทกับตั้มอ่ะไม่ใช่ ผมอ่ะเผลอๆสนิทกับพี่อัดมากกว่าทนายตั้มอีกด้วยซ้ำไป เออ
เห็นเขามีการร้องห่มร้องไห้ให้สัมภาษณ์กับนักข่าววันนี้พี่หนุ่มเสียใจไหมคะเพราะเขาเองเขาก็ยอมรับว่าเสียใจ
คือพี่อาจจะเสียใจเรื่องเรื่องพี่เหรอเสียใจทำไมพี่อาจไม่ต้องเสียใจเรื่องผมเลยพี่เองเนี่ยบอกตรงนะพอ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 จบรายการเสร็จปุ๊บเนี่ยพี่เองเนี่ยก็อ่าไหนพี่ให้ดูแล้วกัน พี่เองเนี่ยนะก็ส่ง ข้อความเนี่ยไปให้พี่อัดดูทั้งหมดเลย อ่าเนี่ยนะ อ่าแล้วก็บอกว่าพี่อัดอย่าโกรธผมนะผมเองก็ตั้งตัวไม่ทันจริงๆเครียดเลยผม พี่ก็ส่งมาให้พี่อัดดูว่าเฮ้ยมันมันเกิดบริบทอะไรขึ้นทำไมพี่อัดไปสัมภาษณ์แบบนั้นผมผมพี่ก็งง แต่ว่าถ้าจะถามถึงเรื่องไอ้ไอ้ไอ้คลิปอย่างเงี้ย พี่ก็พยายามหาทาง ถ้าเกิดพี่อัดกลัวถูกฟ้องจากไอ้ห้าคนบนเรือนั้น พี่ก็บอกพี่อัดบอกว่า เอางี้เดี๋ยวคือพี่ก็ได้คิดในใจพี่เอางั้นเดี๋ยวพี่ก็บอกพี่ก็เลยบอกปอว่าคุณปอถ้างั้นคุณทำหนังสือยินยอมขึ้นมาฉบับหนึ่งได้ได้ฟังอยู่ใช่ไหมแล้วก็วางที่ศาลเลย ว่าคุณจะไม่มีการฟ้องคุณอัจฉริยะถ้าเกิดคุณเปิดคลิปมามันจะได้จบเพราะไม่อยากให้คนมาว่าพี่อัดว่ามึงไม่มีจริงมึงอย่างงู้นมึงอย่างนี้พี่ก็หาทางออกให้พี่อัดคือพี่ก็เป็นน้องพี่อัด พี่ก็หาทางออกให้ว่าอ่ะโอเคในเมื่อพี่อัดจะกลัวคนห้าคนบนเรือมันฟ้องแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเป็นการลบคำคอรหาที่แบบคนแบบมาหาว่าพี่อัดไม่มีคลิปแล้วพี่อัดยืนยันว่ามีคลิปจริงแต่ว่ากลัวโดนมันฟ้องถ้าเปิดมา ถ้างั้นพี่ขอปอเลยปอพี่ขอได้ไหม ทำหนังสือฉบับหนึ่งแล้ววางที่ศาลเลยว่าอนุญาตให้คุณอัดเปิดแล้วไม่มีการฟ้องร้องเขาด้วย ปอก็บอกเขาโอเค ได้แต่สุดท้ายพี่อัดแกก็รู้สึกว่ามันไม่ปลอดภัยสำหรับชีวิตแกว่าแกเปิดไปเดี๋ยวอาจจะโดนได้เพราะเรื่องข้อกฎหมายแกก็แบบรู้สึกว่ามันยังมีช่องโหว่ของแกอยู่ พี่ก็ไม่ได้ว่าอะไรแกแต่พี่แค่หาทางออกในฐานะน้องให้เท่านั้นเอง แต่สุดท้ายจะเปิดหรือไม่เปิดเป็นสิทธิ์พี่อัดแต่สิ่งที่วันนี้พี่พูดคือพี่แค่ไม่สบายใจ ว่าพี่อัดจะเข้าใจอะไรผิดพี่หรือเปล่า ว่าพี่อ่ะไม่ได้แจ้งพี่อัดเหรอหรือพี่อัดบอกว่าพี่อัดไม่รู้เรื่องมาก่อนเนาะไม่จริงนะ พี่อัดรู้ทุกอย่าง พี่ยืนยันว่ารู้ทุกอย่างเพราะพี่ให้พี่อัดดูทุกอย่างถ้าพี่อัดบอกผมคำเดียวว่าเฮ้ยพี่หนุ่มผมไม่เอานะอันนี้ พี่ไม่เอาเพราะพี่อัดเป็นพี่ชายพี่พี่จะมาบอกว่าเฮ้ย พี่อัดไม่เอาแต่กูจะเอาอ่ะพี่ไม่ให้คนสันดานแบบนั้นเออ ประมาณเนี้ย
พี่หนุ่มครับใน ในฐานะ อันนี้ไม่ใช่ในฐานะสื่อในฐานะพี่ชายของคุณแตงโมที่พูดมาตลอด
อืม
พอวันนี้เรื่องของคดีคุณแตงโมมันถึงจุดเนี้ยไปถึงขั้นที่ว่า พี่อาจจะไปตรวจเรื่องคุณแม่กับคุณแตงโมแม่ลูกอะไรแบบนี้พี่คิดว่าคดีของคุณแตงโมณวันนี้มันควรจะ มันควรจะไปตรงไหนได้แล้วอะไรยังไง
คือคดีของแตงโมเหรอคือพี่บอกตรงๆนะว่าพี่เองก็เป๋ พี่เองก็เป๋เพราะพี่เชื่อทุกคนเป๋อุ๋ยก็ต้องเป๋หรือทุกๆคนที่ทำข่าวเนี้ยเป๋กันหมดเพราะอะไรเพราะตอนแรกอะที่เราดูกันเนี่ยแม้กระทั่งพี่อัดเองอะพี่อัดเองก็เคยพูดคดีเนี้ยมันเป็นอุบัติเหตุ ถูกป่ะอ่ะถ้าอุ๋ยมีคลิปเดี๋ยวอุ๋ยเปิดด้วยนะ พี่อัดเคยพูดนี่คดีนี้คืออุบัติเหตุ พี่ก็รู้สึกว่าคดีนี้คืออุบัติเหตุ พอทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะมันเริ่มมีอะไรที่มันซับซ้อนคนบนเรือพูดไม่ไม่ทั้งหมดพี่ก็รู้สึกว่าเอ้าเอ๊ะมันมีอะไรที่มันซ่อนเงื่อนอยู่หรือเปล่าวะทำไมถึงต้องมีการปกปิดพี่ในข้อเท็จจริงที่มันเกิดขึ้นทำไมมาสัมภาษณ์กับพี่เป็นอีกอย่างหนึ่งแต่ทำไมเออเรื่องวายเรื่องต่างๆนานามันเป็นอีกแบบหนึ่ง อ่ะโอเคก็พี่ก็พยายามแบบหาจุดกึ่งกลางจุด balance ของพี่เองอะไรเงี้ยจนกระทั่งมาถึงณวันนี้พี่บอกเลยว่า สุดท้ายแล้วอ่ะทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่พยานหลักฐาน มันไม่ได้อยู่ที่ความคิดของเราเองพี่เคยคิดไปถึงขั้นที่ว่าเฮ้ยแตงโมอาจจะลุกขึ้นมาแล้วมีคนเดินชนปั้งแล้วล้มลงไปตกน้ำหรือเปล่าวะ
คดีแตงโมเนี่ยที่ผมอยู่ตรงข้ามเขาเนี่ย ซึ่งสิ่งที่เขามาแจ้งความผมอ่ะมันก็คือการแจ้งความเท็จทั้งนั้น นะแล้ววันนี้ผมมาโดนรายการโหนกระแสเอามายำเนี่ย ถ้าไม่มีการเตรียมตั้มมาก่อนไม่มีการเตรียมอะไรมาก่อนมันเป็นไปไม่ได้หรอกครับผมมองตรง เมียผมเขามีความรู้สึกครอบครัวผมมีความรู้สึกเสียใจ ที่พูดตรงว่า ผมไม่เคยเสียใจมากขนาดนี้นะ คือ ผมไม่เคยพูดถึงเรื่องมีดกรีดขา แต่ผมพูดเลยว่าหนึ่งมีภาพการทำร้ายบนเรือแล้วมีคราบเลือด นะครับ ผมไม่สื่อมวลชนดูได้หมดแหละนะครับแต่ขออย่าไปบิดเบือนเหมือนอมรินทร์บอกเป็นแค่คราบวายคุณรู้ได้ไงคราบวาย นะ ผมพูดตรงเลยว่าวันนี้ กรรมการสิทธิ์เนี่ยเพิ่งส่งหนังสือด่วนมาเพื่อให้เราไปหารือวันที่ยี่สิบ นะครับเพื่อจะขอตรวจคราบเลือดใหม่บนเรือ นะนี่คือความหวังของผมทั้งนั้นแหละครับที่ผมทำทุกขั้นตอน แต่กระบวนการที่เราฟ้องศาลไปแล้วเนี่ย เราจะไปเปิดหลักฐานอะไรให้ให้สาธารณะได้ไง คนบนเรือมีสิทธิ์อะไรที่จะมาขอดูหลักฐานของผมที่เขาเป็นผู้ต้องหาหรือเป็นจำเลยนะ แล้วก็ ถามว่า ถ้าความจริงใจมีจริงอ่ะนะครับ ทำไมผมกับตั้มนะก็รู้จักกันอยู่แล้วทำไมผมถึงจะไม่ให้ผมก็ต้องเชื่อทนายความของผมผมก็ต้องเชื่อทีมงานของผม นะครับว่ากระบวนการต้องไปเปิดที่ศาลนะ ผมพูดตรงว่า เราก็เสียใจนะครับว่า สิ่งที่เราโดนวันนี้มันคือความเจ็บปวด เจ็บปวดทั้งเสียเงินเจ็บปวดทั้ง เราก็ไม่รู้แม่เขาจะมาถอนคดีวันไหนนะ เราอยากทำคดีนี้ให้สำเร็จแหละนะครับทุกๆคดีที่เราทำมาแล้วไม่เคยมีปัญหา มีคดีแตงโมนี่แหละ นะผมเจ็บปวดมากแล้วก็เสียความรู้สึกมากวันนี้ผมก็ต้องขอโทษพี่น้องประชาชนที่เป็นแฟนคลับผม ว่าผมไม่สามารถเปิดคลิปให้ดูได้หรอกครับนะแต่เรายืนยันว่ากระบวนการขอให้เราได้สู้ในศาล เราสามารถเอาผิดคนบนเรือได้แน่นอน เราไม่ใช่ใช้วัฒนศิลป์มาการต้องการเรตติ้งของ YouTube หรือต้องการอะไรทั้งสิ้นมันได้เงินไม่กี่บาทหรอกครับพวก YouTube ไม่ใช่ว่าคนดูผมวันหนึ่งเยอะแยะมากมายอะไร นะคนดูแค่หมื่นสองหมื่นคนมันจะได้สักกี่บาทกัน แต่ถ้าผมโดนฟ้องมาเนี่ยผมถามว่าเขามีเงินเนี่ยพันกว่าล้านเนี่ยเขาเอาจังหวัดละห้าคนผมโดนสี่ร้อยคดีคิดดูดิคดีละห้าหมื่นบาทแล้วผมต้องเสียเงินเท่าไหร่แล้วผมต้องติดคุกกี่ปีถ้าผมแพ้คดี นะครับแล้วสู้กันสามศาลอ่ะ คุณรู้ไหมว่าเนี่ยวันนี้ที่ผมไปรับทราบหาเนี่ยตำรวจพูดกับผมว่าไงไหม พี่พร้อมไปอัยการวันไหน ทั้งๆที่ผมยังไม่ได้แจ้งยังไม่ได้แก้ข้อกล่าวหาเลย เขาถามผมว่าพี่จะพร้อมไปอัยการวันไหน เนี่ยคุณคิดดูว่ามันคือความเจ็บปวดไหม
เหนื่อยแล้วไหมพี่ อยากลงทุนแล้วไหมท้อท้อไหมคะ
ผมไม่ได้เหนื่อยแต่ผมพูดตรงว่า ผมผมเสียความรู้สึก ที่พูดตรงๆนะ
อยากหยุดแล้วไหมพี่
ผมเสียความรู้สึก ผมไม่ได้อยากหยุดหรอกผมอยากสู้ผมไม่ได้นั้นหรอกแต่ว่าการทำแบบนี้กับผมอะ มันคือการที่เอาผมมายำวันเนี้ย ผมบอกตรงนะ คลิปวิดีโอเรามีทั้งนั้นนะครับนะเรามีมากกว่าคลิปวิดีโอด้วยซ้ำไป นะครับแต่กระบวนการต่างๆเหล่านี้ คุณต้องเข้าใจว่าเรายังมีการอะไรที่เราต้องทำอีกเยอะแยะเพราะว่าเราก็หวังว่าวันที่ยี่สิบสองสิงหาเนี่ย นะครับ ถ้าไม่มีการไม่มีการถอนเราอะ สัปดาห์หน้าเราก็จะ ยื่นศาลขอ นะครับออกหมายศาลแล้วเพื่อเรียกบัญชีพยานทั้งหมดเข้ามาสู่สำนวนในวันที่ยี่สิบสองสิงหา นะ นี่คือสิ่งที่เราต้องทำ
หลัง หลังจากนี้พี่จะสู้ยังไงต่อไปในเมื่อเรื่องมันประเดประดังขนาดเนี้ย
ก็ยังไม่รู้หรอกแต่ว่าเราก็มีทุกขั้นตอนเนี่ยนะในการทำงานของเรา แต่ตอนนี้ความหวังเราอะนะ เราก็ไม่ได้ คิดว่าเราจะได้ทำต่ออยู่แล้วเพราะว่า เราก็รู้ว่าแม่เขาคงถอนนะครับเมื่อถอนไปแล้วเนี่ย สิ่งที่มันหาที่มีเกิดขึ้นก็ต้องให้ให้หายไปกับเรา เราก็ทำอะไรไม่ได้ในเมื่อความยุติธรรมมันไม่มีอยู่จริงแล้วไง ในกระบวนการต่างๆนะเราหวังว่าอธิบดีอัยการภาคหนึ่งจะหวังให้มีการตรวจคราบเลือดใหม่ ก็ไม่มีนะ เราก็ผิดหวังตรงนี้เหมือนกันเพราะนี่คือหัวใจสำคัญของคดีฆาตกรรม นะครับ
แล้วมีความหวังกับทนายตั้มไหมพี่ว่าแบบจะมาช่วยอะไรกัน
คือผมไม่ได้เคยหวังว่าตั้มจะมาช่วยผมหรอกนะ การที่ การที่รณรงค์แก้วเพชรโพสต์การที่อาคมคงสวัสดิ์โพสต์การที่เดชาโพสต์การที่ตั้มโพสต์ นะครับ ทุกคนโพสต์เนี่ยคือเขาเป็นคู่ต่อสู้ผมทั้งนั้นแหละกระบวนการของศาล วันจันทร์นี้ผมก็ต้องถูกตั้มอีกคดีหนึ่งนะ ที่ศาลอาญารัชดาแล้วผมถามทุกคนเลยว่า คุณเป็นผมเนี่ย คุณจะให้เขาดูไหมคลิปอะไรต่างๆหลักฐานอะไรต่างๆผมถามว่าให้ดูไหม คุณก็ต้องไม่ให้ดูอยู่แล้วถูกไหม ความจริงใจเนี่ย มันขึ้นอยู่กับว่าความเชื่อใจกันและกันแต่เมื่อยังเป็นคดีความกันยังเป็นผู้ต่อสู้กันที่ผมโดนเข้ามายี่สิบคดีเนี่ยนะครับ นะ ผมถามว่าวันนี้ ผมจะมั่นใจอะไรได้ไงว่าเขาจะไม่หักหลังผม ถูกไหมครับทุกอย่างคือ มันไม่ใช่มิตรแท้หรอกนะแต่ว่ามันก็ต้องระวังเพราะว่าทุกอย่างคือเปิดไปมันมีปัญหา นะ
แล้วที่ทนายรัชพลโพสต์อะพี่ว่าคุยกับกรรมการของชมรมมาว่าแบบไม่มีคลิปอยู่จริง
คนไหนนะครับ ไอ้นี่มันก็มีปัญหาผมถามกรรมการชมรมคุณรู้เหรอเป็นใคร คุณรู้ไหมกรรมการชมรมเป็นใคร อ่าผมถามน้ำก็ได้ไอ้ฟ้าก็ได้เคยเห็นไหมกรรมการชมรมมีใคร ของเราเป็นชมรมปิดที่ไม่มีใครรู้แล้วเบื้องหลังคือใคร แล้วคุณรู้ได้ไงกรรมการชมรม มันไม่มีหรอกครับ นะไม่มีกรรมการคนไหนที่ไปพูดหรอกครับว่าไม่มีหลักฐาน ถ้าไม่มีหลักฐานแล้วจะไปฟ้องได้ไง คือทุกคนอ่ะมันก็พยายามเต้าข่าวทั้งนั้นแหละเพื่อต้องการทำลายผม นะ เดี๋ยวคืนนี้ผมประกาศเลยก็ได้ว่าผมขอยุติบทบาทเลยก็ได้ไม่ทำคดีแตงโมผมพูดได้เลยคำเดียวจบ นะแต่ถามว่ามันใช่ไหมมันไม่ใช่ผมสู้มาถึง ขนาดนี้แล้วผมก็ต้องสู้จนถึงที่สุดแหละนะครับจนกว่าแม่เขาจะมาถอนนะ นั่นเอง
สุดท้ายพี่อยากฝากบอกอะไรประชาชนบ้างคะ
ผมก็อยากฝากบอกสื่อว่าบางทีนะครับ เวลาที่คุณอยากถามผมยินดีตอบมาเลยครับแต่ว่าอย่าไปบิดเบือนเพราะว่าสิ่งที่ผมเจอมาเนี่ยไปบอกว่าผมให้ดูรูปแล้วก็เป็นแค่วายไม่ใช่ นะครับ ถ้าเราไม่ตรวจสอบแล้วเนี่ยนะ ปัญหาพวกนี้เราไม่กล้าออกมาพูดหรอกครับเราไม่กล้าฟ้องศาลหรอก เราฟ้องศาลเนี่ยอย่าลืมว่าเราฟ้องเขาประหารชีวิต ถ้าเราผิดเราโดนลงโทษคนละเจ็ดปีนะครับ นะห้าคนก็สามสิบห้าปีนะ แล้วศาลไม่ไม่ไม่ ไม่ได้ลดโทษให้ผมนะครับเพราะนี่จะเป็นการฟ้องเท็จนะแล้วก็เบิกความเท็จแล้วก็ไหนจะ ไหนต่างๆเหล่านี้โทษมันหนักทั้งนั้นแหละครับเราไม่เอาชีวิตเรามาเสี่ยงเราไม่ใช่เรื่องของเราด้วย เป็นเรื่องของแตงโมโดยเฉพาะนะดังนั้นที่เรามาเนี่ยผมบอกให้เลยว่า ผมสู้เต็มร้อยอยู่แล้วแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นวันนี้เป็นเรื่องที่ เสียความรู้สึกและเสียเสียว่า ทำไมพี่หนุ่มทำแบบนี้ก็นั่นเอง
ฝากอะไรถึงคนที่โจมตีหนักๆไหมพี่ช่วงนี้
ไม่ผมไม่ได้กังวลเรื่องโจมตีหรอกเพราะมันคืออวตารผมเคยผ่านคดีจอมทรัพย์มาแล้ว ผมโดนด่าสองล้านคอมเมนต์ผมก็ทำมาแล้วโดนมาแล้ว นะและสุดท้ายก็เป็นจริงไหมล่ะผมก็ชนะจอมคดีจอมทรัพย์ผมก็ชนะ หลายๆคดีเมื่อผ่านมาอย่างนี้ทั้งนั้นแหละนะเพราะว่า อย่าลืมว่าอวตารนะอย่าลืมว่านี่เราสู้กับใครเราสู้กับตำรวจทั้งภาคนะครับ นะ
แล้วแล้วมีอะไรจะบอกพี่หนุ่มไหมพี่หรือจะออกรายการกันอีกไหมหรือจะยังไง
ก็คงไม่มีแล้วเพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นวันนี้คือ มันก็คือความรู้สึกของเราความเจ็บปวดของเราที่เรา วันนี้จริงๆผมต้องไปภูเก็ต นะครับ เมื่อคืนพี่ก็ให้ให้ให้ดูแล้วใช่ไหมตั๋วเครื่องบินไปภูเก็ต วันนี้ผมไปภูเก็ตนะ ผมยังยกเลิกเพื่อมาออกรายการโหนกระแส นะครับ นะ ทั้งๆที่ที่ภูเก็ตก็สำคัญ นะเพื่อจะพูดคุยกันเรื่องของคดีนี้แหละนะแต่วันนี้ เราเห็นว่าเออ เราก็คิดว่าคงไม่มีอะไรนะเพราะถ้าเขาถอนเราก็จบวันนี้เราไม่มีอำนาจเราก็เลยยกเลิกเราทิ้ง นะครับเพื่อจะมาเนี่ยแล้วเราก็มาออกโหนกระแสเพื่อ อธิบายให้ฟังว่าขั้นตอนต่อไปเราจะทำยังไงแต่เราไม่คิดหรอกว่าเขาจะเล่นแผนแบบนี้นะมันเสียความรู้สึกแค่นั้นเอง
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ